ครีมมหัศจรรย์ที่สรรพคุณดังครีมเทวดา มหัศจรรย์จริงๆ กับคนพิการที่ได้คลายทุกข์เมื่อสองด็อกเตอร์ผู้ใจบุญ นำครีมที่วิเศษสุดๆ มาช่วยให้แผลกดทับและแผลต่างๆ ได้หายอย่างน่ามหัศจรรย์ ก่อนจะรับฟังสิ่งที่น่าสนใจ เชิญรับฟังผู้ให้การสนับสนุนการจัดทำคลิปก่อนนะครับ สำนักข่าว9ล้านวิว ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการทำคลิปอย่างเป็นทางการ วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายสินค้าของที่ระลึกของฝากในราคามาตรฐาน หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านคุณภาพทำเลทอง ในราคาที่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ หัดเงินหัดทอง ผ่อนคลาย หายเมื่อย ด้วยหมอนวดผู้เชี่ยวชาญ ผ่านการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขทุกสาขา ใหม่บีโก้ไม่มีสารพิษ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซื้อไปใช้ตามเอกสารกำกับ มีจำหน่ายที่ร้านดังต่อไปนี้ รับไปจำหน่ายกำไรงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปของสำนักข่าว9ล้านวิว โปรดกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วย เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 เวลา 9.00 น. ที่มูลนิธิสิริวัฒนาเชสเชียร์ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ บ้านทองอยู่ ตำบลสันผีเสื้อ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ดร.ฟู หรือดร.นิทัศน์ สูงสุวรรณ และดร.มิ้น หรือดร.รยากร สุวรรณ นางสาวเชียงใหม่ ปี 2550 พร้อมเจ้าหน้าที่ได้นำเอาครีมสลินซิงค์ออกไซด์ ซึ่งถือเป็นครีมที่มหัศจรรย์ มามอบให้กับผู้ป่วยที่พิการในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิ ที่เป็นแผลกดทับ แผลที่ติดเชื้อมานาน รักษายังไม่หาย นับวันแผลก็จะลุกลาม ซึ่งทำให้ผู้ป่วยผู้พิการเหล่านี้ได้รับความเจ็บปวดทรมานมาอย่างยาวนาน สำหรับครีมสลินซิงค์ถือได้ว่าเป็นครีมที่มีความมหัศจรรย์ เป็นนวัตกรรมใหม่จากสารสกัดจากน้ำผึ้งมานูก้า ราชินีผึ้ง ซึ่งเป็นน้ำผึ้งที่นำเข้า และเป็นเกร็ดความรู้ส่วนประกอบ ที่ทำให้เห็นผลดีที่สุด สามารถต้านเชื้อแบคทีเรีย น้ำผึ้งมานูก้า ได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งน้ำผึ้ง ขึ้นชื่อในเรื่องของความปลอดภัยจากสารพิษ มีคุณสมบัติต้านเชื้อแบคทีเรีย ยังอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินเกลือแร่ที่ช่วยในการรักษาผิว มีสารต้านอนุมูลอิสระ และคุณสมบัติอื่นๆ ที่ผ่านมาผู้ป่วยพิการที่เป็นแผลกดทับได้ใช้ครีมสลินซิงค์นี้แล้ว แผลที่ติดเชื้อเริ่มหายเป็นปกติ จนทำให้ผู้ป่วยผู้พิการในมูลนิธิ แห่งนี้ได้คลายทุกข์ลงได้อีกระดับหนึ่ง นับได้ว่านี่คือครีมมหัศจรรย์ที่จับต้องได้อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
ทุกเพศทุกวัยเนี่ยซื้อได้เลยเพราะว่ามันคือยาสามัญประจำบ้านได้เลย แต่นอกจากที่เราจะไปหาซื้อตามร้านขายยาต่างๆ หรือตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ได้แล้วนะคะ อยากจะเชิญชวนว่า บริษัทหรือห้างร้านหรือใครหรือผู้ที่ใจบุญหรือผู้ใหญ่ท่านไหนที่อยากจะช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆ หรือช่วยเหลือที่ต่างๆ